วัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องลงท่งลงท่า channel นะครับผม นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งเบ็ดกบนะครับ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ขาวๆนั่น หมานมาแล้วพี่น้อง หมานมาแล้ว มื้อนี้ก็ใส่ไว้ประมาณ 20 หลังนะครับ โอ้ อีปูกินกบเบิดครับพี่น้อง ป๊าด อีปูสลุมยำกบเฮาครับพี่น้อง โอ้ ตัวแรกเฮาตายซ้ำพี่น้อง มื้อนี้ผมมาผู้เดียวเด้อครับ ยามมื้อเช้า บ่มีคนถ่ายให้ ผมใช้มือถือถ่ายเด้อพี่น้อง มันก็ติดติดขัดขัดหายหายๆ ซื่อนะครับ บวกน้อยๆนี่ กบหลายแท้เด้พี่น้อง หลังนี้เงี่ยหล่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตกู้เบ็ดก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยไปสาต่อไปเด้อพี่น้อง ไปเฮาพี่น้อง สาต่อไปนะครับ ผมใส่ไว้สาละสองหลังสามหลังนะครับ มากสุดกะสาละสี่หลังนะครับพี่น้อง หลังนี้ผมใส่ไว้สองหลังนะครับ มันหก ผมเลยใส่บ่หลายนะพี่น้อง เบิ่งว่าสิหมานบ่พี่น้อง กบมันหวงก็เต้นลงพี่น้อง โอ้ มีตัวติดอยู่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ หมานมาแล้วครับ หลังจากติดตัวที่ติดอีปูไป พี่น้อง ใส่งามพี่น้อง ใส่งาม โอ้ เสียที่มาผู้เดียว บ่มีคนถ่ายให้ เสียบแน่นเด้อ นี่พี่น้อง ใส่สวยอยู่ สานี่ผมใส่ไว้สองหลังนะครับ พี่น้อง หลังนั้นอาจสิติดครับ อยู่มุมนั้น เพราะว่าสานี่มันหกนะครับ ผมเลยใส่บ่หลาย แต่ว่ากบน่ะสิหลาย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหลังสองนะครับ สานี่ เทิงเต้นลงก็มีอีกอยู่ครับ สานี่ เอาหลังนี้ก็เอาพี่น้อง โอ้ ยามมื้อเช้า หมานอยู่เด้พี่น้อง ยามคืนผมก็มาเบิ่งก็ได้คือกันนะครับ ยามมื้อคืน เดี๋ยวผมสิเอาไปเบิ่งตอนอยู่บ้านนะครับ นี่ สองหลังสองโตครับ สานี่ โอ้ หมานคัก ขออนุญาตปลดก่อนนะครับพี่น้อง พอดีว่าบ่มีคนถือกล้องให้เด้อครับ เบิ่งสาต่อไปนะครับ หมานอยู่ครับ โอ้ บ่ได้ใส่ไว้หลาย ผมใส่ไว้ 20 หลังนึง บ่ได้เอาเหยื่อมาแต่บ้านนึงวะ เอา มีโตครับ มีโตพี่น้อง <laughs> มาอยู่ ได้อยู่สี่ห้าตัวนี่แหละ หลังนี้ติดไปหลายแล้วเด้อครับ เมื่อคืนนี่ได้หลายแล้วหลังนี้ หลังนี้คาดว่าอีปูสิกินขามันนะครับ คือกับหลังอยู่พุ้นละ ปูกินขามันอีหลีพี่น้อง โอ้ย คือสิเป็นเมนูแต่เช้าแท้นะ <laughs> บ่ปล่อยอีก ปูโตบักใหญ่พี่น้อง ตัวยังสวยอีปู มันกินขา <laughs> เรียบร้อยเลย ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ขออนุญาตปลดกบก่อนเด้อพี่น้อง ไปต่อเลยพี่น้อง หลังนี้ก็เหยื่อหล่อนซื่อ โอ้ อีปูยังบ่กินเลยพี่น้อง ขออนุญาตกู้เบ็ดจะเข้าก่อน หันมาใส่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ตะเว็นส่องแฮงแล้ว ฮ้อนเลยพี่น้อง โอ้ หลังนี้เหยื่อหล่อนอีก มีคนถ่ายให้สิโอเคอยู่พี่น้อง โอ้ ไซส์สวยครับตัวนี้ ออกทรงสิเป็นกบแม่นะครับ อย่าเบิ่งครับมือผม ไซส์สวยอยู่ตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ไซส์มัน ถือว่าไซส์งามนะครับ ตัวนี้นะที่เป็นกบแม่อยู่ นี่ ไซส์งามเลย อนุญาตปลดก่อนนะครับ มาผู้เดียวมีมือข้างเดียว เลยปลดยากจักหน่อย เอาละพี่น้อง มาเบิ่งแล้วครับ ช็อตเด็ดครับพี่น้อง พี่น้อง ช็อตเด็ดครับ ปลาค่อติดเบ็ดกบเด้อครับ พี่น้องเป็นพยานให้ผมเลยเด้อครับ ว่าผมบ่ได้ใส่เบ็ดปลาเด้อพี่น้อง ว่าผมบ่ได้ใส่เบ็ดปลาเด้อพี่น้อง พี่น้องเป็นพยานให้ผมเด้อ <laughs> ผมใส่เบ็ดกบเด้อพี่น้อง ปลามันมาติด พี่น้องเป็นพยานให้ผมเด้อครับ ว่าผมบ่ได้ลักปลาเพิ่น <laughs> หลังนี้ผมใส่ไว้สองหลังครับ ติดปลาเลยครับ นี่หลังนี้ เป็นพยานให้ผมเด้อ บ่ได้ลักปลาในสาเพิ่นเด้อพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถืกเลยพี่น้อง ไปต่อครับ อีกสองหลังสุดท้าย ไปต่อพี่น้อง อีกสามหลังสุดท้ายไปเลย เบิ่งกันว่าถืกบ่ บ่ถืกพี่น้อง มาผู้เดียวกะมือข้างเดียวครับพี่น้อง ก็ต้องเบ็ด หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง บ่แม่นฮอยมันนั่งบ่วะ บ่น่าแม่นดอก ถ้ามันนั่งมันกินแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันครับ ผมใส่ไว้ในไฮ่นาเด้อครับ หลังสุดท้าย ว่ามันสิหมานบ่หมาน แต่ว่าทำเลนี่โอเคเลยล่ะ โอ้ พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง หลังสุดท้ายอะ โอ้ บักโทนเลยหลังสุดท้าย ผมเสียบไว้หม่องนี้เด้ เนี่ยดินแตก โอ้ ไซส์นี้ ไซส์นี้พี่น้อง เบิ่งไซส์นี้พี่น้อง บักใหญ่วะพี่น้อง กะเดี๋ยวผมสิไปรวมกับมื้อคืนให้เบิ่งนะครับว่า 20 กว่าหลัง เฮาสิได้หลายปานใด กะสิพอได้อยู่ได้กินบ่ กะสิเอาไปรวมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงตัวนี้ ผมสิจับให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ใส่ โอ้ย ติดอยู่มุมนาเลยครับ <laughs> นาเพิ่นบ่ทันได้ดำ <laughs> เพิ่นกำลังเอากล้าอยู่ ช่วงฝนตกหลายๆ อันน้ำมันหลายเด้ เพิ่นบ่ทันได้ดำ กันแหละ สระนั่น แล้วก็ผมมาใส่ไว้มุม เห็นบ่ มันเป็นหม่องเป็นตากบมานั่งนาครับ เลยติดอีหลี โอ้ โสดเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องลงท่งลงท่า channel นะครับ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจ กดไลค์ให้ผมนำ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้ผมเด้อพี่น้อง ได้ลงคลิปต่อไป เดี๋ยวเอาไปรวมกับอันมื้อคืนที่มายามเบิ่งเด้อครับ ครับ ผมเอาใส่ถุงแล้วเด้อครับ รอบเช้ากับรอบมื้อคืน รวมกันก็ถือว่าได้หลายอยู่พี่น้อง สำหรับ 20 หลัง หมานๆ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ